ขอกราบเรียนเชิญท่านแม่ทัพภาคที่สี่นะครับแล้วก็ท่านผอ.ศบตได้กรุณาพบปะให้นโยบายกับ
การที่ทำการปกครองจังหวัดยะลานะครับได้รับมอบหมายให้เป็นพิธีกรในการวราธิสัยได้กล่าวต้อนรับท่านรองเลขาธิการศบตขอกราบเรียนเชิญครับ
จับอาวุธหันหน้าเข้าหากันแล้วก็ มาหันไปหากันทำให้ หลังจากที่ ศาลธรรมนูญนะมีการตัดสิน
ท่านภานุอุทัยรัตน์ ขออนุญาตกราบเรียนท่านท่านเบิดรัตน์ขุนสนิท นะครับได้มาพบปะพูดคุยกับพี่น้อง
การดำเนินงานในวันนี้นะครับ สืบเนื่องจากการเกิดเหตุความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาค
ภาคใต้ ท่าน
ความสงบเรียบร้อย เพราะฉะนั้นนอกเหนือจากการปฏิบัติตามหน้าที่แล้วได้ และ ท่านสามารถวราธิสายรองผู้ว่าราชการจังหวัด
ต้องกำหนดเป็นกลุ่มเป้าหมายว่ากลุ่มเป้าหมายใดเอาถ้าเป็นกลุ่มที่มีความขัดแย้งกันเราก็เชิญเข้ามา ที่ที่ศูนย์ปรองดอง
คิดว่าก็คงจะ จะจะมีความคึกคักนะผมว่าตำรวจผมจะมีความคึกคักเลยตั้งแต่ท่านแม่ทัพมา
กับพวกเรา ซึ่ง หลายคนก็มั่นใจและก็ภูมิใจนะครับว่า
ครับทุกทุกคนกล่าวคำ เพื่อบ้านเมือง ข้อสอง และคนไทยทั้งชาติ
เป็นผู้รู้ปัญหาในพื้นที่เป็นอย่างดี ดังนั้นเนี่ยบทบาทบาทนี้กระผมขอกราบเรียนเชิญ พลโท
และความสำคัญของการประชุมในครั้งนี้ครับขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่านไม่ต้องการอยากให้เห็นกลุ่ม